เช้านี้ก็มาเก็บเห็ดกันนะผมแจกบ้านป่านะครับ เห็ดอะไรไม่รู้นะเพื่อนสีขาวๆนี่ครับ ช่วงนี้เห็ดออกเยอะมากนะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดกันนะครับ ได้ยินเสียงคนมาเพื่อนเราไปดูก่อน เราไม่รู้ว่าเป็นใครครับสงสัยชาวบ้านมาเก็บเห็ด ปิ๊ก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 บ้าน
เออบัดหน้ากันตาด
เต็มแล้วกะ
ไปกันเร็ว
ป้าปิ๊กบ้านเฮาแล้วกะ
กูบอกว่ามาพิจารณาแล้วว่ะ
เต็มแล้วปิ๊กบ้านกะ
กูจะแกะยังไงนี่แหละเจ๊เคยปอ
แค่นี้ไหน
โอ้โหเต็มป่วยมันไปทางใดน่ะฮะปวดในอยู่เนาะ
มันก็มีไปเรื่อยนะครับมันมาห่าง
อืม
พอได้กะ
นี่ลงให้นี่
ให้หลงมีขี้ข้านลงไปเอา
หืม
ให้หลงมีขี้ข้านลงไปพุ่น ขี้ข้านไป เก็บขาขาขายังมาหายดีเด้อ
นี่ นะ ไม่โดนยังหมดอ่ะ
ไปตัดหญ้า <laughs> ไอ้เล็กกระเด็นใส่เพ่ ไปหาหมอฉีดยาต่อวันเนี่ย แต่ว่านี่ผมจะแดงกันมาอย่างนี้
หันเอาเยอะ
เก็บไปเรื่อยกะโอ้หน้านี่เต็มแล้วพุ่น
คนสารแล้ว
โอ้ พูดนี่บรรยากาศกับมันนี่
หกวันไป
ฮะ
มีสองวัน
ขายรถก็ได้เจ๊
ขายไหน
ขายนั่นน่ะ
ฮะ
ใบมันขายรถอะไร
โอ้ผมขายเหมาให้เขาไปเลย
อะไร
ผมว่าราคาเอาสองสามร้อยสี่ห้าร้อยกะ ลงร่องซื้อเป็นกิโลกะ
อืม ครับถูกไหมฮะ
เออ <laughs> เห็ดหายากเนาะ
หายาก็บอกว่าเฮ็ดขายยา
อืม
ขายหน่อยยานั่นโลหามโลสามห้าบาท
ขาย
เกี่ยวที่มาตัวเยอะแดง
มันซื้อกะ
เออ
เอาไปขายมันแล้วสามห้าเอาไปขายเลยสองโลเจ็ดสิบบาทแล้วเนี่ย
สามห้าเออสามห้า
สามห้าสองโลเจ็ดสิบนะกะ นี่ผมขายเหมาเขาไปเลยเนี่ย หมดเต็มนี่สี่ห้าร้อยว่าไปกะสามสี่ร้อยว่าไป
เฮ็ดดินมาจัดงานเหรอ
เห็นเยอะเห็นนะแต่ว่ามันออกอยู่แต่มันห่างหน่อย
นั่น
มันจะห่าง
เฮ็ดป่าอยู่แรกก็ลืมออกคนน่ะ
มีกะ
เก็บผ่านมาเดี๋ยวจะนั่น
อืมมันออกคือบนนั่นนะกะ ถ้าถ้าผมเก็บขาลงไปเอาเต็มแล้วมันนี่มันเก็บขามาเลย ลงไปสักหน่อยกัน
เราจะไป
มาเมินแล้วกะ
ฮะ
มาเมินแล้วกะ
มากี่โมงอ่ะ
ว่าจะมามาวันนี้คิดถึงเห็ดเลยมา เก็บเห็ด
แจ้งไม่ได้หือใช่ไหมล่ะ
เออเห็ดขาวๆมันออกหน้าขนาดเนาะ
โอ้มันรอไปกินเฮ็ดบือ
เห็ดกินไม่ได้มันออกมายังมั่วเห็ดที่กินได้ยังบอก
ก็นั่นน่ะออกมาเตา
<laughs> เห็ด
ลงไป
เห็ดกินได้มันออก เยอะพันเพื่อนเห็ดไอ้ไอ้ที่ที่เห็ดกินไม่ได้นี่ออกมากเลยเห็ดกินได้ออกนิดเดียวนี่อย่างนี้เพื่อนท่านทุกคน กินได้อยู่นะครับ นี่เป็นเห็ดดิน เป็นเห็ดดิน กินได้ครับ น่าจะเป็นเห็ดที่มันกินไม่ค่อยได้ครับมันจะออกเยอะมาก มันก็เหลือนะ ดอกบานๆแบบนี้ แต่ดอกไม่ค่อยสวยหรอก โอ้ สวยงามเลย นี่เพื่อนไป แจ็คบ้านป่านะครับวันนี้ เข้าป่ามาเห็นเหมือนเดิมครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ